สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ คลิปนี้เราจะมาคุยต่อจาก EP 1 กันนะฮะนี่ก็เป็น EP 2 ของลัคนาราศีสิงห์นะครับคลิปนี้จะมาคุยกันในเรื่องของการงานความรัก นะครับเริ่มกันครับผม ถ้าพูดถึงเจ้าเรือนการงาน เราอย่าเพิ่งดูศุกร์ นะฮะอย่าเพิ่งดูศุกร์เดี๋ยวดาวศุกร์ที่เป็นเจ้าเรือนการงานอยู่ในไอ้ปุตตะเนี่ย เรามาดูพระเสาร์เลย ผมจะไล่จากเสาร์ราหูพระรหัสแล้วก็มาสรุปที่ศุกร์ นะฮะ พระเสาร์เนี่ย เป็นเจ้าเรือนอริครับ อริแปลว่าอะไรอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินนะอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินหรือความเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้ก็ยังทายได้ นะฮะก็ยังทายได้นะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่ในภพปัตตานีฮะปัตตานีแปลว่าอะไรฮะปัตตานีแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา นะครับนะฮะทีนี้เกณฑ์พิเศษเนี่ย ของลัคนาราศีสิงห์เนี่ย พระเสาร์เลงรักเข้ามานะเลงรักเข้ามานะ เขาเรียกว่าเกณฑ์ค่อนข้างจะเกเรซะหน่อยครับนะเกเรซะหน่อยครับช่วงนี้ ลัคนาราศีสิงห์นะฮะก็ระวังมีปากมีเสียงกับคู่ครองครับ นะระวังมีปากมีเสียงกับคู่ครองระวังมีปากมีเสียงกับคู่สัญญา นะครับนะฮะหรือระวังมีปากมีเสียงกับลูกค้าได้หมดอย่างเงี้ย จะเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา ลูกค้า ระวังมีปากมีเสียงต่อกันระวังถกเถียงกันระวังคู่ครองนำความเดือดร้อนอะไรบางอย่างมาให้ระวังคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาลูกค้านำความเดือดร้อนอะไรบางอย่างมาให้ อย่างนี้เขาเป็นอริเนี่ยเขาคือปัญหาไง นะเขาคือปัญหาไง บางคน อริคือภาระหนี้สินไง แล้วไปอยู่ในคบปัตตานี คู่ครองนำปัญหาภาระหนี้สินมาให้ นะหรือเรียกว่า คู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานำปัญหาภาระหนี้สินมาให้ นะไอ้คำว่าคู่สัญญาบางทีธนาคารก็เป็นคู่สัญญานะครับนะช่วงเนี้ยช่วงที่เสาเล็งเนี้ยโอ้โห ผ่อนบ้านผ่อนรถเอ้ยไม่มันเหนื่อยอย่างนี้ว่า บางคนก็เป็นอย่างนี้นะแต่ละคนเป็นไม่เหมือนกันหรอกครับนะดาวหนึ่งดวงอยู่เหมือนกันเนี่ยคำทำนายเนี่ยมันออกไปอีกแบบแต่ว่ามันต้องอยู่ในกลุ่มของเขานะไม่ใช่ออกไปมั่วอะไรก็ไม่รู้ไม่ใช่นะอยู่ในกลุ่มนี้แหละนะฮะค่าบ้านค่าที่ค่ารถเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ว่าช่วงที่เสาเล็งเนี่ยอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะเฮ้ยทะเลาะกับแฟนประจำเลยว่าเป็นปีๆแล้วเนี่ย ช่วงปี67นี่ทำไมแม่ ฉายหนังเรื่องนี้บ่อยเหลือเกินนะฮะทะเลาะกับแฟนบ่อยเหลือเกินนะมีปากมีเสียงกับคู่ค้าคู่สัญญาเฮ้ยบ่อยเหลือเกินนะทะเลาะกับลูกค้าเฮ้ยไม่บ่อยเหลือเกินว่ะเฮ้ยอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับอริไงอริไงนะอริไงหรือบางคน อริแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างที่บอก นะเฮ้ย คู่ครองฉันทำไมมันเจ็บไข้ได้ป่วยวะช่วงนี้ก็ยังทายได้อะ คู่ครองไม่สบายบ่อยอย่างนี้ก็ทายได้อย่างนี้เป็นต้นครับนะยกเว้นพระเสาร์ดี หากพระเสาร์ดีงามถ้าพระเสาร์ดีงามอันนี้เรียกว่าลดทอนอะไรแย่ๆลงพอได้บ้างนะพระเสาร์เกิดเป็นสิริมงคลอย่างเงี้ยแม่นะเอาละเอาละนะตีลังกากลับครับเมื่อกี้บอกกันไงนะ ช่วงเนี้ย สิริมงคลเลงไงนะถึงจะเป็นอริแต่ก็เป็นอริที่ดีอ่ะเขาใส่หมวกดีเขาเป็นมิตรต่อฉันน่ะถึงเสาจะเล็งใช่ใช่มันไม่ค่อยดีหรอกแต่มันมีอะไรมาลดทอน ความเลวร้ายก็บางทีทำให้โล่งด้วยซ้ำไปนะฮะมีสิริมงคลมาเล็งอ่ะเรียกว่า ปัญหาที่เคยมีกับคู่ครองเฮ้ย เคลียร์ง่ายเว้ยปัญหามีปัญหากับลูกค้าเหมือนกันเฮ้ยคุยกันสองสามคำเดี๋ยวก็รู้เรื่องมีปัญหากับคู่หุ้นส่วนคู่สัญญามีปัญหากับธนาคารคุยกันไม่กี่คำเดี๋ยวก็แก้ไขปัญหานั้นได้แล้วอย่างนี้ก็ทายได้นะฮะเป็นสิริมงคลนี่นะฮะเฮ้ยแฟนฉันป่วยเฮ้ย ไอแคกนึง นอนผมผ้ากินยาหายแล้ว นะชั่วโมงกว่าๆลูกว่าฉันดีขึ้นแล้วเฮ้ยนิดนิดหน่อยหน่อยนะสิริมงคลเนี่ยเป็นแต่นิดนิดหน่อยหน่อยไม่ได้รุนแรงอะไรเลยอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะทีนี้เราจะมารวบแล้วเสา บ้านราหูราหูบ้านพฤหัสพฤหัสบ้านพฤษภพฤษภมาธนู ธนูไปพฤษภแสดงว่า ศุกร์เสาร์ราหูพฤหัส เนี่ยตีเส้นเลย เรื่องนี้ตีเส้นไว้เลยนะฮะ เหมือนกับว่า คุณบางคนเนี่ยถ้าร้ายนะเดี๋ยวทายร้ายก่อนแล้วก็สรุปที่ดีเลยนะฮะม้วนเดียวจบนะฮะมีปัญหาเรื่องคู่ครองนะฮะมีปัญหาเรื่องคู่ครองนะฮะ คู่ครองไปทายเสียก่อนนะมีปัญหากับคู่ครองคู่ครองไปมรณะเนี่ยระวังฮะมีปัญหาต่อกันเนี่ย อันนี้ก็ต้องระวังมีปัญหากันแล้ว มีเหตุให้ห่างไกลกันครับก็ต้องระวังให้ดีฮะในส่วนร้ายนะฮะมีปัญหาต่อกันมีปัญหากับคู่ครองเฮ้ยฉันกับเธอได้แยกกันบ้างล่ะมีปัญหากับคู่ค้าคู่สวนคู่สัญญาได้แยกกันบ้างอ่ะเกณฑ์เนี้ยมีปัญหากับธนาคารสมมติว่าเป็นกาลีนะมีปัญหากับธนาคารระวังโดนยกเลิกสัญญานะครับอย่างนี้ก็ทายได้อย่างนี้ก็ทายได้นะอย่างนี้ก็ทายได้ก็อยู่มรณะนี่นะมรณะแปลว่าจากไปอ่ะยกเลิกสัญญาซะเลยดีไหมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะแล้วเป็นยังไงอ่ะเมื่อยกเลิกสัญญาแล้วพระรหัสก็ไปสู่ภพการงาน นะฮะพระรหัสไปสู่ภพการงานนะฮะพอสู่ภพการงานปุ๊บ เกิดการแก้ไขการงานเนี่ยการกระทำเนี่ยนะฮะ คุณต้องไปกระทำอะไรบางอย่างแล้วทีนี้นะฮะหรือว่า มันมีคำว่าปุตตะไง พระรหัสเนี่ยเป็นทั้งมรณะพระรหัสเป็นทั้งปุตตะนะฮะครั้งเนี้ยบอกตรงๆเลย อาจจะเรียกว่าเกิดปัญหากับคู่สัญญา และยังไงฮะเกิดปัญหากับคู่สัญญาแล้วคู่สัญญายกเลิกสัญญาเมื่อยกเลิกสัญญาแล้วคุณต้องไปติดต่ออะไรอะไรเพื่ออะไรฮะเพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างเช่น สมมติมีโนติสมาเงี้ยนะยกเลิกสัญญามา คุณอาจจะเพิ่งเฮ้ย ยกเลิกสัญญาก็จริงแต่ยังมีเวลาไว้30วันไว้ฮะคุณก็ไปติดต่อฮะติดต่อเพื่ออะไรฮะ ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยมันเสียหายไหนเรามาลองตั้งงบใหม่เริ่มใหม่เนี่ยนี่เริ่มอะไรใหม่ๆไง ผ่อนกันใหม่เลยได้ไหมอย่างนี้ก็ถ่ายได้ เลยเพราะเคยเจอตัวจริงเสียงจริงครับยืนยันครับดาวเนี่ยไม่กี่วันเนี่ยที่เจอนะ มีเหตุอะไรฮะมีเหตุเกิดความเสียหายกับคู่สัญญาก็คือเรื่องบ้านเขามีเหตุเสียหายนะแล้วอะไรฮะโดนจดหมายจากธนาคารได้ยังไงฮะ นะฮะ ติดต่อผมก็บอกว่าตอนนี้อาทิตย์คุณอยู่ที่ตุลเนี่ย นะฮะ คุณลองติดต่อดูหน่อยสิเชื่อผมสิเพราะว่าอะไรฮะเพราะ ในภพการงานคุณเนี่ยมันมีคำว่าริเริ่มอะไรใหม่ๆอยู่ นะมันริเริ่มแล้วผมเห็นว่าพระรหัสเขาไม่เสียด้วยแหละไม่ใช่อะไรผมเห็นว่าพระรหัสเขาไม่เสียด้วยแหละก็เลยลองริเริ่มใหม่สิถึงเสาจะเป็นกาลีแต่พระรหัสไม่ได้เป็นกาลีกับเสาด้วย นะครับนะคุณลองริเริ่มอะไรใหม่ๆเช่นไปติดต่อสื่อสารเนี่ยไปลองติดต่อสื่อสารสิเพื่ออะไรฮะเพื่อเนี่ยดาวศุกร์เพื่อเนี่ยดาวการงานเพื่อมาริเริ่มอะไรใหม่ๆการริเริ่มก็ไปสู่อะไรฮะไปสู่การงานกับริเริ่มแลกเลือนกันนะฮะก็เรียกว่าลองติดต่อเชื่อเหอะเชื่อผมบอกว่าเชื่อเหอะ ติดต่อถึงจะได้จดหมายฉบับนี้แล้วคุณติดต่อเพื่ออะไรฮะ reset เลย ขอเริ่มใหม่ครับ นะขอผ่อนเท่านี้เท่านี้ได้ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะขอผ่อนแบบน้อยลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วได้ด้วยครับ ยืนยันเพราะว่าเขาไลน์มาบอกแหละ ลูกค้าผมเนี่ยจะมีหลายรายที่ว่าทำนายไปแล้วเว้ยแล้วก็ส่งผลกลับมาเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ผมเก็บสถิตินะซึ่งตรงนั้นอ่ะที่ผมบอกว่าช่วงนี้ติดต่ออะไรอ่ะจะให้คุณอยู่นะจะให้คุณอยู่นะเพราะอะไรฮะเพราะพระเสาร์เขาเป็นกาลีครับ แต่พอพระเสาร์เป็นกาลี อาทิตย์คุณต้องเป็นสีนะ ถูกไหมอาทิตย์เป็นใครอาทิตย์คือตัวคุณเนี่ย สีคือสิริมงคลสิริมงคลอยู่ในภพการติดต่อ สิริมงคลอยู่ในภพการติดต่อแสดงว่าการติดต่อเนี้ยมันจะดีงามก็เลยติดต่อดูสินะติดต่อดูสิถึงจะมีเรื่องร้ายตรงนี้ เรื่องภาระหนี้สินเนี่ยเล็งแบบร้ายๆเนี่ยคุณก็โดนความร้ายเลยเนี่ยคุณโดนจดหมายเนี่ยร้ายมากและจดหมายฉบับนั้นนะ คุณลองติดต่อสิเพื่ออะไรฮะเพื่อเริ่มต้นใหม่ๆเพื่อเริ่มต้นใหม่ๆนะครับนะฮะเพื่อเริ่มต้นใหม่ๆจะเกิดความสำเร็จนะอย่างนี้เป็นต้นครับและอะไรฮะสำเร็จจริงๆครับนะจากผ่อน 20,000 กว่าๆเนี่ยนะฮะลดวูบมาเหลือหมื่นต้นเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหหายใจแบบว่าเฮ้อผิวแบบหายใจออกทางปากเลยอะโล่งอะแบบเอาอยู่ไว้ค่อยยังชั่วหน่อยอะอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกเขาตันแล้วไงเอาไงดีว่าปล่อยยึดเลยหรือว่ายังไงหรือยังไงดีหรือยังไงดีก็เลย ติดต่อผมมาขอเปิดดวงหน่อยผมว่าผมเห็นดวงเนี่ยสิงเหมือนกันเนี่ยจรอย่างเงี้ยแต่เดิมโทษนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ ก็ต้องดูชะตาเดิมเขาด้วยคือชะตาเดิมอะ ในส่วนของพันธุเขาอะ แข็งแกร่ง แต่แข็งแกร่งยังไงมันมีเขาเรียกว่าจรมาทำร้ายได้เหมือนกัน แต่เดิมแข็งแกร่งจรทำร้าย ก็แก้ไขมันมักจะแก้ได้ดีแต่ถ้าสมมติว่า พันธุเดิมอ่อนแอเนี่ย มีเหตุอะไรที่ว่าไม่สวยงามเรื่องพันธุอ่ะ ด้วยประการทั้งปวงอ่ะนะฮะ อันเนี้ย บางทีเนี่ย การเจรจาครั้งเนี้ยบางทียังไม่สำเร็จนะ จริง ต่อให้อาทิตย์เป็นสีก็สีเถอะนะฮะเรียกว่าเดิมไม่แข็งอ่ะเมื่อเกิดเหตุอ่ะมันจะล้มง่ายแล้วลุกยาก ในเรื่องนั้นๆนะไม่มีใครแข็งทุกเรื่องในชีวิตไม่มีนะฮะมันจะต้องมีแข็งเรื่องนี้อ่อนเรื่องนี้นี่เราคุยเรื่องพันธุ เขาแข็งแกร่งก็เลยเจรจาสำเร็จโดยง่ายอย่างที่บอกอะนะแต่ถ้าแม่ดวงเดิมเขาพันธุอ่อนแอ เรียกว่าคุยบางทีไม่รู้จะจบยังไงอ่ะ นะไปคือแบงก์ก็ลดนู่นลดนี่ก็ยังไม่ไหวก็ยังไม่ไหวบอกไม่ไหวก็ไม่ต้องคุย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปได้อาจเป็นไปได้เพราะว่าถ้าเขาอ่อนแอนะบังเอิญเขาแข็งแกร่งในชะตาเดิมก็รอดไปอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะถึงไหนแล้วเนี่ยอันนี้ยกตัวอย่างเพราะว่า ต้องยกตัวอย่างให้คุณทราบนะฮะเพราะว่ามันมีเคสเยอะแยะๆๆแต่ผมยกทั้งหมดไม่ได้หรอกบางตัวอย่างนึกออกและอันเนี้ยเพิ่งเกิดคือเพิ่งได้ดูเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเร็วๆเนี้ยนะอึดใจเนี่ยก็เลย จำได้แม่นก็เลยเอามาแชร์กันแหมพอดีเลยนะดูสิงห์ มาวิเคราะห์เกี่ยวกับสิงห์พอดีก็เอาเรื่องนี้แหละเอาเรื่องนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างฮะนะฮะทีนี้ เมื่อกี้ถ่ายลายทีนี้ถ้าเสาดีล่ะนะเสาดี ผมบอกก่อนเลยนะ ไม่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่คุณอย่าลืมนะถ้าผมบอกว่างานนี้ต้องเริ่มจากเสาเพราะเสาคือปฐมเหตุครับ นะ น้ำขุ่นมาทั้งแม่น้ำเนี่ยถ้าคุณไปกรองปลายน้ำกรองให้ตายก็ไม่จบหรอกครับคุณต้องเดินไปให้ถึงต้นน้ำให้ได้ว่ามันเริ่มต้นขุ่นจากตรงไหนงานนี้เริ่มจากพระเสาร์ครับเสาบ้านราหูราหูพระรหัสพระรหัสบ้านพฤษภพฤษภมาอยู่บ้านพระรหัสพระรหัสไปพฤษภอย่างเงี้ยเห็นปะมันจบกันตรงนี้สี่องค์เนี้ยจบกันตรงนี้นะ ต้องเริ่มจากฮะอย่าเริ่มที่เริ่มตรงนี้ไม่ได้นะต้องเริ่มที่เสาครับ <laughs> เสาคือปฐมเหตุครับ เพราะเขาเล็งรักอยู่ปฐมเหตุปฐมเหตุนะฮะ เนี่ย ถ้าเสาเสียอาทิตย์ก็ดี ถ้าเสาดีอ่ะ เฮ้ยเสาดีไว้อาทิตย์ก็กาลีล่ะครับเห็นไหมเห็นไหมดีส่วนหนึ่ง ร้ายก็ส่วนหนึ่งครับเมื่อกี้ผมยกตัวอย่างภาพรวมให้แล้วนะเช่นอย่างที่บอกอะมีปัญหากับธนาคารไงก็คือปัญหากับ คู่สัญญาทีนี้ คู่ครองบ้าง ปัตตานีถ้าไม่ใช่คู่สัญญาก็คู่ครองเราว่า นะเรามาคุยเรื่องคู่ครองกันบ้างลัคนาราศีสิงห์นะฮะ ช่วงเนี้ยอย่างที่บอกฮะ เสาเสียหายอย่างเงี้ยสมมติเสาเป็นกาลีเงี้ยนะ ระวังนะจะมีปัญหา อะไรเหรอ ปัญหากับคู่ครองไงล่ะอย่างที่บอกอะนะ ขอแซมตรงนี้นิดนึง ซึ่ง ก็เคยเจออยู่เหมือนกัน เสาราหูอยู่อย่างเงี้ย นะฮะ บางคนนะครับนะฮะบางคนนะครับนะฮะเรียกว่า มีปัญหาตกคู่ครองแต่คู่ครองไปไหนคู่ครองไปมรณะเนี่ยนะฮะ บางคนเนี่ย คู่ครองมีเกณฑ์ได้รับมรดกครับเคยเจออันนี้เคยเจอตัวจริงเสียงจริงเหมือนกันนะฮะ ไม่เนี่ยเคยเจอแหละเอาไว้ว่าเจอเลยแหละในปีนี้นะเพราะว่าดาวนี้อยู่มาเป็นปีแล้วเคยเจอฮะจำได้ มีคู่ครองได้มรดกครับ นะฮะเพราะอะไรฮะมีปัญหาเรื่องคู่ครองปัญหาอริตกคู่ครองแต่คู่ครองไปอยู่มรณะ มรณะแปลว่าจากไปมรณะแปลว่า เจ็บไข้ได้ป่วยมรณะแปลว่าอะไรฮะมรณะแปลว่ามรดก มรณะแปลว่าเรื่องเก่าๆนะฮะบางคนคู่ครองคุณได้มรดกครับ นะไอ้มรดกเนี่ยเป็นมรดกทางสายเลือดเป็นบ้านเป็นที่เป็นอะไรว่ากันไปหรือ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตกรมธรรม์ประกันภัยอันนี้ก็เป็นมรดกชนิดหนึ่งเหมือนกัน นะฮะมีเหตุติดต่ออะไรเนี่ยมีเหตุติดต่ออะไรเกี่ยวกับมรดกนะ คือ อย่างนี้ นะ บางคนเนี่ยคู่ครองได้มรดกแต่อะไรฮะมรดกชิ้นเนี้ยมันมีปัญหา นะคู่ครองได้มรดกมรดกชิ้นเนี้ยมันมีปัญหาอันนี้ก็เคยเจอครับนะเพราะอะไรฮะเพราะมีกาลีมาสถิต แล้วปัญหานั้นคือปัญหาอะไรรู้ไหม ปัญหานั้นคือปัญหาอะไรรู้ไหมคู่ครองมีอริตกคู่ครองคู่ครองไปมรณะคู่ครองฉันได้มรดกตกทอดแต่มีปัญหาอะไรในเรื่องมรดกชิ้นนี้เป็นปัญหาภาระหนี้สินครับ คือได้มรดกมาแต่มรดกนั้นยังติดธนาคารอยู่ นี่ก็เคยเจอครับเห็นป่ะตีความแยกออกไปเพราะวันนี้เมื่อกี้เพิ่งนึกได้ เพราะพยายามนึกถึงเรื่องอย่างเงี้ยที่ทายสิงอะไรอย่างเงี้ย พยายามนึกให้เร็วๆผมไม่มีสคริปต์ไงนึกให้เร็วนึกปุ๊บเนี่ยเห็นป่ะผมจะพูดบางทีมันไม่ต่อเรื่องกันนะเพราะว่าพอนึกอะไรได้รีบเสียบเข้ามาเพื่อมาแชร์ประสบการณ์เผื่อบางคนก็เป็นเรื่องนี้ไงบางคนก็เป็นเรื่องซ้ายบางคนก็เป็นเรื่องขวา อย่างนี้เป็นต้นหรือบางคนเป็นเรื่องอื่นๆที่มันอยู่ในแถวๆเนี้ยก็ยังถ่ายได้ครับนะก็ยังถ่ายได้ครับอ่ะเรามาถ่ายคู่ครองต่อธรรมดาต่อเมื่อกี้คู่ครองได้มรดกมรดกมีปัญหาอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของภาระหนี้สินที่ยังค้างธนาคารอันนี้ก็ได้ถ่ายแล้วยังไงฮะไปติดต่อเซไปติดต่อเซอย่างนี้เป็นต้นนะไปติดต่อเซเพื่อได้อะไรริเริ่มใหม่ๆเพื่อได้อะไรใหม่ๆเข้ามาเห็นหรือป่ะอย่างนี้ก็ถ่ายได้นะอ่ะในส่วนของ อริตกคู่ครองฉันมีปัญหากับคู่ครอง ฉันมีปัญหากับแฟนฉัน และยังไงแฟนฉันไปมรณะเกณฑ์นี้อาจจะเรียกว่าถ้าเกณฑ์ร้ายหน่อยก็ระวังทะเลาะเบาะแว้งกับเขานะและอะไรฮะเขาออกจากบ้านไปเลย อย่างนี้ก็ถ่ายได้ซึ่งตรงเนี้ยอย่างที่บอกอะอำนาจวาสนาไม่รู้หรอกไม่รู้ว่าไปกี่วัน <laughs> นะ ราหูไม่ได้บอกว่าฉันจะไป2 ชั่วโมง1 วันอาทิตย์1 เดือน1 ปีไปเลย <laughs> ไปเลยไม่รู้ นะไม่รู้นะอาจจะบางคน มีเกณฑ์อย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเดียวฮะทะเลาะกันตอนบ่าย นะฮะตีหนึ่งตีสองกลับมาแล้ว ตีหนึ่งตีสองกลับมาแล้วนะได้ทีเลยฮะรีบออกจากบ้านปุ๊บนัดเพื่อนกูว่างแล้ววันนี้หาทางออกเลยฮะไปเที่ยวไปด้วยนี่กลับมาอย่างนี้ก็เคยเห็นนะอย่างนี้ก็เคยเห็นนะหรือไปนานหน่อย หรือไปเลยไม่มาแล้วไปเลยก็ทายได้นะครับ นะเขาต้องขอโทษด้วยมันร้ายก็ต้องทายร้ายมันดีก็ต้องทายดีอย่างในส่วนดีได้มรดกตกทอดครับ นะในส่วนดีคือคู่ครองมีมรดกตกทอดเข้ามาคุณก็เลยมีส่วนร่วมในครั้งนี้ก็อย่างนี้ก็ทายดีได้ครับ นะบางคนคู่ครองเจ็บไข้ได้ป่วย นะครับคู่ครองเจ็บไข้ได้ป่วยตรงเนี้ย จะทายร้ายมากสนิดหนึ่งเพราะอะไรฮะ มันเป็นตำแหน่งเอื้อกับการทายร้ายมากกว่า นะฮะเอื้อในการทำนายทายร้ายมากกว่าที่จะ ทายดีแต่ทายดีได้นะบางคนก็อย่างที่บอกได้มรดกหรือ ในส่วนดีอีกอย่างหนึ่งตรงเนี้ยถ้าทาย4องค์นี้พร้อมกันเนี่ยนะฮะถ้าทาย4องค์นี้พร้อมกันคุณอาจจะมีปัญหากับ คนรัก และคนรักเป็นไงมรณะไปเลยไปเลยเลยแล้วยังไงเลยแล้วไม่เลยไปเว้ยเฮ้ยเลยแล้วคืออะไรฮะ มรณะมันมาสู่ภพการกระทำเนี่ยกรรมะการงานการกระทำเนี่ย นะฮะ มีการริเริ่ม เนี่ยนะฮะตรงเนี้ยริเริ่มเนี่ยมาอยู่ด้วย โทษนะครับ เหมือนกับว่าเหตุเนี้ยพอไปแล้วเนี่ย หนึ่ง ทายว่ากลับมาได้ไหมทายว่ากลับมาได้เพราะอะไรฮะ ไปแล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่หรือไปเลยไปเลยแล้วไงฮะ คุณได้มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับอย่าลืมว่าปุตตาแปลว่าการริเริ่มการริเริ่มนะเมื่อการริเริ่มมาสู่กรรมะ ได้กระทำการอะไรริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ถ่ายได้ครับนะใหม่ๆในที่นี้อย่างที่บอกเขาไม่ได้บอกว่าอะไรใหม่ จะซื้อบ้านใหม่ซื้อที่ซื้อรถทำได้งานใหม่ได้ความรักครั้งใหม่ ก็ยังถ่ายได้เพราะอะไรฮะของเก่ามรณะของใหม่ก็มาเสียบ อย่างนี้เป็นต้น หรือทายตีลังกากลับก็ได้ครับนะก็เพราะริเริ่มอะไรใหม่ๆนี่ไงเล่านะฮะ ตรงคู่ครองอ่ะถึงได้มรณะเพราะอะไรฮะเพราะจับได้ว่ามีการริเริ่มหรือเปล่า เขาถึงไม่อยู่แล้วไปแล้วฉันทนไม่ได้เธอไปริเริ่มฉันทนไม่ได้ฉันไปดีกว่าอย่างนี้ก็ยังถ่ายได้มันอยู่ในสี่ดวงดาวนี่ครับอยู่ที่ว่า คุณสิงห์อ่ะคนนั้นสิงห์คุณอ่ะคุณน่ะจะเป็นอย่างไร เห็นไหมยกตัวอย่างมาเนี่ยมันจะต้องอยู่ในกรอบของสี่องค์เนี่ยซึ่งมันทำให้สิงห์แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยสักคน ยืนยันครับไม่เหมือนกันเลยสักคนในกลุ่มเสียก็คือเหมือนกับว่าเสียดายจังนะเขาไปแล้วแต่ข้อดีคืออะไรฉันได้เริ่มต้นใหม่ นี่คือข้อดีเห็นป่ะดาวเสียดวงหนึ่งที่เหลือต้องดีนะครับกาลีจะมีได้เพียงหนึ่งนะครับใครเป็นกาลีก็ช่าง ที่เหลือจะต้องดีหมดครับจำไว้ นะไม่อย่างนั้นอยู่กันไม่ไหวหรอกครับถ้ากาลีมีเยอะกาลีมีแค่หนึ่งเดียวครับทักษะมีทั้งหมด8ทักษะกาลีคือ1ใน8ที่เหลืออีก7ใน8ดีงามแสดงว่าเรื่องดีอ่ะ มันเยอะกว่า อยู่ที่ว่าคุณมองเห็นมันหรือเปล่าแค่นั้นแหละบางทีอ่ะแข็งแรงครับนิ้ว มีดบาดนิ้วนิดดึงแค่นั้นเองโฟกัสแต่แผลนั้นอ่ะลืมไปว่าร่างกายที่เหลือยังโอเคทุกอย่างเลยอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะอย่างนี้ก็ถ่ายได้ครับนะดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งอย่างเนี้ยบางคน ก็ดีตรงไหนดีจังได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆอาจเจอคนใหม่เจอคนใหม่แล้วไงฮะคนเก่าจับได้นี่ทุกสิทีนี้ทุกสิทีนี้นะไปแล้วโอ้โหเสียหายเลยอย่างนี้ก็ได้หรือเสียหายแล้วเป็นไงได้ริเริ่มใหม่เห็นป่ะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่า คุณ เริ่มอย่างไรแต่เนี่ยมันอยู่ในคำทำนายแถวๆนี้แหละไม่ออกนอกกรอบหรอกครับอย่างนี้เป็นต้นครับน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีสิงห์ครับสวัสดีครับ